เข้าไปเรียบร้อยนะครับผม โอ้2-0แล้วนะครับผม สุดยอดเลยครับ
ราตรีในซีเกมครั้งนี้นะครับแล้วเป็นประตูให้ทีมชาติไทยหนีห่างเป็น 2-0 ครับนี่แหละครับ กัปตันทีมโอ้โหฉายาของเขา
เสกสรร ราตรี
ดูจากบอลจากแดนของทีมชาติไทยนะครับอาคณะให้ไปครับเสกสรรดวล1-1หลบเข้าซ้าย
โอ้โห ยิงสุดยอดเลย
แล้วพุ่งเข้า
สวยมาก
เข้าไปเลยครับเนี่ยครับเข้าซ้ายแล้วก็ยิงลูกเก่งจริงๆครับสุดปลายมือของรันตุ๊กเคียนครับ
โอ้โหเสียบสุดยอดสุดยอด
ตัวแบบไหนเล่นแบบไหนมาครับแต่มาถึงตรงนี้ครับรอบชิงชนะเลิศกับเวลาที่เกิดขึ้นตรงนี้ 2-0 เหนือเวียดนามไม่ธรรมดาครับโค้ชวังดูครับ โค้ชวังครับและโค้ชโชคครับ